บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สวัสดีครับ ผมอารี ระมิงวงศ์ปัจจุบันประกอบอาชีพด้านอสังหาริมทรัพย์ ได้เข้าร่วมเป็นสโมชิกสโมสรโรตารีอ่างทอง ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกสโมสร อ่างทอง รุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ สถานภาพทางครอบครัวปัจจุบันสมรสแล้วครับ มีบุตรหนึ่งคน ซึ่งปีที่ผ่านมาบุตรผมได้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นหรือที่เราเรียกว่า เอ็น จี เอส อี ที่ประเทศไต้หวันเป็นเวลา สาม อาทิตย์ครับ ในขณะที่ผมเป็นนายกรับเลือก ผมได้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันกับท่านนายกปัจจุบันคือ ท่านนายกร้อยตำรวจโทประเชิญแจ่มใส อย่างใกล้ชิดครับ โรตารีอ่างทองของเรามีผลงานโดดเด่นทางด้านเยาวชนแลกเปลี่ยน หรือที่เราเรียกกันว่า วาย อี ซึ่งทางสโมสรของเรา ได้รับการคัดเลือก วาย อี อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ในปีนี้ก็เช่นกันครับ ทางสโมสรของเราได้รับการคัดเลือกส่งเยาวชนให้ไปประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับแนวทางการบริหารสโมสร ผมได้จัดวางตำแหน่งรวมถึงแผนการทำงาน พร้อมที่จะทำงานเพื่อสโมสรได้ทันทีครับ ผมขอแสดงความยินดีต่อท่านนายกปัจจุบันคือ ร้อยตำรวจโทประเชิญแจ่มใสและคณะกรรมการในชุดปัจจุบันครับ ท่านทั้งหลายได้นำพา สโมสรโรตารีอ่างทองเราให้ประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมาวาระนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกสโมสรทุกท่าน ที่ให้เกียรติผมได้มีโอกาสทำงานเป็นนายกสโมสร ในวาระปีนี้ ผมและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ พร้อมแล้วที่จะเข้าดำรงตำแหน่ง เพื่อนำพาโรตารีอ่างทองของเรา สืบทอดอุดมการณ์ของโรตารี ให้ยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านพิธีกรทั้งสองท่านที่ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ในช่วงสถานะสถาปนา ยี่สิบ สโมสรแรกนะครับลำดับต่อไป ผมอดีตนายกสมชัยรุ่งศรีสวัสดิ์จากสโมสรโรตารี่หนองแขมและ
และดิฉัน อดีตนายกชนิสลาผลเจริญ จากสโมสรโรตารี่สระบุรี เราสองคนได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการงานสถาปนาร่วม ในช่วงต่อจากนี้อีก ยี่สิบ สโมสรค่ะ
ครับลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับสโมสรโรตารี่อ่างทองปี หน หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกอารีระมิงวงศ์ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคมงคลตุงคสมิท ปีหนึ่งหนึ่งเก้านำโดยนายกร้อยตำรวจโทประเชิญแจ่มใส ผู้ช่วยผู้ว่าการภาควิทยวัฒน์สุขสุวานนท์ ขอเรียนเชิญครับ และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่งจุดเทียนร่วมกันและกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับ Rotary อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าหลักของ Rotary ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่ง Rotary ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป
มหัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ